สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Nissan teana สองร้อย XL Sport เกียร์ออโต้คันนี้ภายในสีดำนะคะ ปี สองพันสิบ ค่ะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ หกพัน กว่าบาทเองนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และขับดีสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ แม็กลายสวยสุดๆเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันอีกต่างหากค่ะ Nissan teana สองร้อย XL เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ หกพัน กว่าบาทเองนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปุ่ม สตาร์ทค่ะ Navigator Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วย สภาพดีมากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยค่ะ สเกิร์ตรอบคันอีกต่างหากนะคะ คิ้วโครเมียมรอบคัน มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ สภาพดีขับดีสุดๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ ใครกำลังมองหารถขับดีสุดๆนะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ รายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์โทรปรึกษาได้เลยนะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ น่าใช้ค่ะ ขับดีสุดๆเลยค่ะ กว้างนั่งสบายเลยนะคะ เดี๋ยวแอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน เบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถกว้างขวางนั่งสบายขับดีสุดๆ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan teana สองร้อย XL Sport เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติดที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ยินดีข้อมูลค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ